ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนักหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิดเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าชาวบ้านต่างพากันหลบอยู่ในบ้านด้วยความหวาดกลัวไม่ใช่เพียงเพราะสภาพอากาศที่เลวร้ายแต่เพราะตำนานเก่าแก่ที่เล่าต่อกันมาว่าเมื่อฝนตกหนักเงาของผู้ตายจะกลับมาเพื่อทวงคืนสิ่งที่ถูกขโมยไปณบ้านเก่าหลังหนึ่งที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสายมีเงาดำปรากฏขึ้นที่ประตูบ้านเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้งก๊อกก๊อกก๊อกเสียงดังชัดเจนท่ามกลางสายฝนที่ซัดสาดแต่ไม่มีใครอยู่ในบ้านเพื่อเปิดประตูตำนานว่ากันว่า หากไม่มีใครเปิดประตูเงาดำจะสามารถเข้ามาในบ้านได้เองและสิ่งที่เกิดขึ้นภายในบ้านนั้นจะไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ธรรมดาสามารถทนได้ คืนหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อเต้ยเดินกลับบ้านหลังจากทำงานในเมืองเต้ยไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี้แต่เขามีหน้าที่ต้องทำงานในแถบนี้เพียงชั่วคราวเขาได้ยินเสียงเล่าเรื่องของบ้านร้างนี้จากเพื่อนร่วมงานแต่ไม่เชื่อในเรื่องราวเหล่านั้น ขณะเดินผ่านบ้านร้างเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งก๊อกก๊อกก๊อกเต้ยหยุดชะงักมองไปที่ประตูบ้านเงาดำยังคงยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าไม่มีรูปร่างชัดเจนมีเพียงเงาที่มืดดำราวกับว่ามันดูดกลืนแสงทั้งหมดรอบตัวมัน เต้ยคิดว่านี่อาจเป็นเรื่องบังเอิญหรือแค่ใครบางคนเล่นสนุกเขาก้าวเข้าไปใกล้ประตูเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันฟังดูรุนแรงและเร่งด่วนกว่าเดิมก๊อกก๊อกก๊อก เมื่อเต้ยพยายามจะเปิดประตูเขารู้สึกถึงลมเย็นที่พัดเข้ามาอย่างรุนแรงประตูเปิดออกเองอย่างช้าๆเสียงฟ้าร้องดังขึ้นพร้อมกับสายฟ้าผ่าลงมาที่ใกล้ๆแสงไฟจากฟ้าผ่าเผยให้เห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่ประตูมีเพียงความว่างเปล่าภายในบ้านเก่าที่เต็มไปด้วยความเงียบงัน ทันใดนั้นเต้ยรู้สึกถึงความเย็นแปลกๆที่ลุกลามขึ้นมาจากปลายเท้าของเขาหัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวเสียงบางอย่างกระซิบเข้ามาในหูของเขาคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา เสียงนั้นทำให้เต้ยสะดุ้งและถอยหลังแต่ในเสี้ยววินาทีเดียวการประตูบ้านที่เปิดออกเองก็ปิดลงด้วยแรงกระแทกอย่างรุนแรงปิดขังเต้ยไว้ภายในบ้านร้าง เต้ยพยายามผลักประตูออกแต่ประตูนั้นราวกับมีพลังบางอย่างยึดมันไว้ไม่ให้เปิดเขาหันหลังกลับไปมองรอบๆภายในบ้านมันเต็มไปด้วยเงาที่มืดดำความเงียบงันและความหนาวเย็น ทำให้รู้สึกว่าเขาไม่ควรอยู่ที่นี่ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากที่มืดด้านในของบ้าน ทำให้เต้ยหันขวับไปมองเขามองเห็นเงาดำหลายเงากำลังเคลื่อนที่มาทางเขาแต่ละเงาดูเหมือนจะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไม่สมบูรณ์ เต้ยพยายามจะกรีดร้องเรียกขอความช่วยเหลือแต่เสียงของเขากลับหายไปไม่มีใครได้ยินไม่มีใครมาช่วยเหลือเขาถอยหลังชิดประตูแต่ก็ไม่สามารถหลบหนีจากเงามืดเหล่านั้นได้ เจ้าขโมยสิ่งของจากข้าเสียงกระซิบอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันใกล้มากจนเต้ยรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ใบหน้าของเขา ในความมืดมิดเต้ยรู้สึกถึงความเย็นจัดที่จับที่ไหล่ของเขาเงาดำกำลังยื่นมือมาหาเขาลมหายใจของเต้ยติดขัดและโลกทั้งใบของเขาก็พลันมืดสนิท เต้ยรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงบไม่มีเสียงฝน ไม่มีเสียงฟ้าร้องมีเพียงความมืดที่รอบล้อมเขาอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะนิ่งงันแต่ในขณะเดียวกันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ดูผิดปกติเต้ยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนแต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงเกาะติดตัวเขาอย่างเหนียวแน่น เขาพยายามลุกขึ้นยืนมองไปรอบๆบ้านเก่าที่ยังคงมีเพียงเงามืดปกคลุมอยู่แต่คราวนี้เขารู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะเก่าแก่กว่าเดิมผนังไม้ผุพังและเต็มไปด้วยร่องรอยการถูกทิ้งร้างมานานแต่สิ่งที่ทำให้เต้ยหวาดกลัวที่สุดคือเขารู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมอง ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกระซิบจากมุมห้องที่มืดสนิทเสียงนั้นไม่ใช่แค่เสียงเดียวแต่เหมือนมีหลายเสียงซ้อนทับกันเสียงเหล่านั้นพูดถึงเรื่องราวในอดีตเรื่องราวของคนที่เคยอยู่ในบ้านหลังนี้เสียงที่เปี่ยมด้วยความโกรธแค้นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เต้ยพยายามจะเดินออกไปจากบ้านแต่ทุกก้าวที่เขาก้าวไปกลับเหมือนถูกดึงกลับด้วยพลังบางอย่างทุกครั้งที่พยายามจะวิ่งหนีหัวใจของเขายิ่งเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากอกเขามองไปที่หน้าต่างหวังว่าจะมีแสงสว่างจากภายนอกเข้ามาแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้หน้าต่างกลับปิดสนิทและมีเงาดำปกคลุมไม่ให้เห็นสิ่งใดเลย เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆจนมันกลายเป็นเสียงกรีดร้องอย่างน่ากลัวเต้ยรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้าไปในโลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกขังอยู่ในอดีตซึ่งเป็นอดีตที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความตาย ท่ามกลางความหวาดกลัวเต้ยเห็นเงาหนึ่งปรากฏขึ้นต่อหน้าเงานั้นมีรูปร่างคล้ายเด็กผู้หญิงเธออยู่ในสภาพที่ดูน่าสงสารเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งใบหน้าซีดเผือดและไม่มีรอยยิ้มเธอมองตรงมาที่เต้ยด้วยดวงตาที่ไร้ชีวิตดวงตาที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความอาฆาต เด็กผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้เต้ยแต่เขากลับไม่สามารถขยับตัวหรือหนีไปไหนได้เธอยื่นมือเล็กๆของเธอออกมาจับมือของเต้ยความเย็นจากมือของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนเลือดของเขากำลังแข็งตัว ช่วยข้าด้วยเด็กผู้หญิงกระซิบเสียงของเธอดังขึ้นจนกลายเป็นเสียงแหบพร่าที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดข้าต้องการกลับบ้าน เต้ยสั่นกลัวจนแทบล้มลงเขารู้สึกว่ามีบางสิ่งที่เขาไม่รู้และนั่นอาจเป็นเหตุผลที่เขาต้องมาติดอยู่ที่นี่เขาพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่เสียงของเขากลับไม่ออกมา ทันใดนั้นเงาอื่นๆที่อยู่รอบตัวเต้ยเริ่มเข้ามาใกล้พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวและล้อมรอบเขาราวกับว่าพวกมันไม่ต้องการให้เขาหนีไปไหนเงาเหล่านั้นมีรูปร่างและขนาดต่างกันออกไปบางเงาดูคล้ายผู้ใหญ่บางเงาคล้ายเด็กทุกคนในเงานั้นดูเหมือนจะอยู่ในสภาพที่น่าสังเวช เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังจนแทบจะแตกหูแต่แล้วทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบลงความเงียบที่เข้ามาแทนที่ทำให้เต้ยรู้สึกหวาดกลัวยิ่งกว่าเดิม เขาหันไปมองเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้งแต่เธอกลับหายตัวไปมีเพียงความมืดมิด ที่ยังคงล้อมรอบเขาอยู่ทันใดนั้นเต้ยได้ยินเสียงบางอย่างมาจากด้านหลังเสียงที่ไม่ค่อยชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความอาฆาตมันเป็นเสียงกระซิบที่บอกว่า เจ้าจะไม่มีวันได้กลับบ้านไม่ใช่จนกว่าข้าจะได้รับสิ่งที่เป็นของข้าคืน เสียงนั้นทำให้เต้ยสั่นสะท้านและรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะหมดสติไปอีกครั้งทันใดนั้นเงามืดเหล่านั้นก็พุ่งเข้ามาล้อมรอบเต้ยและทุกอย่างก็ดับวูบลง เต้ยรู้สึกตัวอีกครั้งแต่คราวนี้ความหวาดกลัวในใจของเขาหนักหน่วงยิ่งขึ้นทุกอย่างรอบตัวเขายังคงมืดมิดเงียบสงัดและแฝงด้วยความน่าสะพรึงกลัวที่เกินจะบรรยายความเย็นชื้นจากพื้นบ้านที่เขานอนอยู่ซึมเข้าไปถึงกระดูกเมื่อเต้ยลุกขึ้นนั่งเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่หัวและร่างกายเหมือนกับเพิ่งผ่านการต่อสู้อันหนักหน่วง เต้ยพยายามหาทางออกจากบ้านหลังนี้แต่ทุกประตูทุกหน้าต่างดูเหมือน จะถูกปิดตายอย่างสมบูรณ์ไม่ว่าพยายามมากแค่ไหนประตูเหล่านั้นก็ไม่ยอมขยับเลยแม้แต่น้อยความหวังที่จะหนีออกไปเริ่มเลือนลางลงเรื่อยๆขณะที่เต้ยเดินผ่านห้องต่างๆเขาสังเกตเห็นรอยเลือดที่แห้งกรังตามผนังและพื้นบ้านรอยเลือดเหล่านั้นเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้รอยมือที่ถูกลากยาวไปตามผนังเหมือนกับมีคนพยายามหนีแต่กลับต้องจบชีวิตลงอย่างอนาถ เต้ยเดินไปถึงห้องหนึ่งที่ดูแตกต่างจากห้องอื่นๆประตูห้องนั้นไม่ได้ปิดสนิทแต่เปิดแง้มไว้นิดหน่อยราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายในและรอคอยการมาเยือนของเขาเต้ยลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจผลักประตูเข้าไป ในห้องนั้นมีโต๊ะเก่าๆตั้งอยู่กลางห้องบนโต๊ะมีสมุดบันทึกเก่าคร่ำคร่าเล่มหนึ่งวางอยู่ห่อหุ้มด้วยฝุ่นหนาเต้ยค่อยๆหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดหน้าแรกดูภายในนั้นเต็มไปด้วยข้อความที่เขียนด้วยลายมือที่สะท้อนถึงความรีบร้อนและความหวาดกลัวข้อความในสมุดบันทึกเล่าถึงเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ครอบครัวนั้นเคยมีชีวิตที่สงบสุขจนกระทั่งวันหนึ่งที่ลูกสาวคนเล็กของพวกเขาหายตัวไปในป่าหายไปหลายวันจนกระทั่งเธอถูกพบเป็นศพ ในสภาพที่น่าสยดสยองครอบครัวนั้นเต็มไปด้วยความเศร้าโศก และเริ่มถูกปกคลุมด้วยเงามืดพวกเขาเริ่มเห็นเงาดำในบ้านที่มีลักษณะคล้ายลูกสาวของพวกเขาเงานั้นตามหลอกหลอนพวกเขาเรื่อยมาจนกระทั่งวันหนึ่งทุกคนในครอบครัวก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครทราบชะตากรรมของพวกเขาและบ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างมานับแต่นั้น เต้ยรู้สึกถึงความหนาวเย็นจับขั้วหัวใจเมื่ออ่านข้อความในสมุดบันทึกเล่มนั้นเงาที่เขาเห็นก่อนหน้านี้คงเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวที่หายไปวิญญาณที่ไม่อาจไปสู่สุคติยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยความอาฆาต ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลังเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังใกล้เข้ามาเต้ยหันขวับไปมองและเห็นเงาดำที่ค่อยๆปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้เงานั้นดูเข้มข้นและชัดเจนกว่าเดิม ข้าต้องการกลับบ้านเสียงของเด็กผู้หญิงที่เต้ยเคยได้ยินดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความโกรธข้าต้องการสิ่งที่เป็นของข้าคืน เต้ยถอยหลังด้วยความหวาดกลัวแต่เงาดำนั้นก็ค่อยๆเข้ามาใกล้จนเขาสามารถรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากมัน เสียงของเงาดำเปลี่ยนเป็นเสียงของคนหลายคนที่สลับกันพูดบางครั้งเป็นเสียงของเด็กบางครั้งเป็นเสียงของผู้หญิงและบางครั้งก็เป็นเสียงของผู้ชายที่เต็มไปด้วยความอาฆาต เจ้ามาที่นี่เพื่อทวงคืนสิ่งที่เจ้าขโมยไปเงาดำกล่าวด้วยเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆและในเสี้ยววินาทีนั้นเต้ยเข้าใจว่าเงาดำเหล่านี้ไม่ใช่แค่เงาแต่เป็นวิญญาณที่ถูกทรมานและไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เต้ยรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่กัดกินร่างกายของเขาและเริ่มรู้สึกว่า เขากำลังจะหมดสติอีกครั้งแต่ครั้งนี้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาต้องทำคือหาทางทำให้วิญญาณเหล่านี้ไปสู่สุคติเขาต้องหาคำตอบว่าทำไมพวกเขาถึงยังอยู่ที่นี่และเขาจะช่วยพวกเขาได้อย่างไร ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทอีกครั้งเต้ยเห็นภาพหนึ่งปรากฏขึ้นในหัวของเขาเป็นภาพของแหวนวงหนึ่งแหวนที่ดูเก่าแก่และมีลักษณะเฉพาะบางอย่างที่ดึงดูดความสนใจของเขา แหวนนี้เต้ยพึมพำกับตัวเองก่อนที่สติของเขาจะดับวูบลง เมื่อเต้ยรู้สึกตัวอีกครั้งความมืดมิดรอบตัวกลับไม่ใช่เพียงความมืดธรรมดาแต่เป็นความมืดที่หนักหน่วงกดทับ และทำให้เขารู้สึกอึดอัดหัวใจของเขาเต้นแรงอย่างไม่เป็นจังหวะราวกับว่ามีบางสิ่งกำลังควบคุมมันความรู้สึกเย็นเฉียบจากฝ่ามือที่เคยจับมือเด็กผู้หญิงคนนั้นยังคงฝังอยู่ในความทรงจำเต้ยพยายามรวบรวมสติเขาพยายามนึกถึงภาพแหวนที่เห็นในหัวก่อนที่สติจะดับไปมันเป็นแหวนสีทองวงเล็กๆมีลวดลายละเอียดที่ดูเป็นเอกลักษณ์บนหัวแหวนมีอัญมณีสีแดงเข้มดูเหมือนว่าแหวนนี้จะมีความสำคัญบางอย่างกับวิญญาณที่ยังคงสิงสู่อยู่ในบ้านหลังนี้ เขาเดินออกจากห้องที่พบสมุดบันทึกคราวนี้เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่พาเขาไปยังห้องอีกห้องหนึ่ง ห้องนั้นตั้งอยู่ในมุมที่ลึกที่สุดของบ้านราวกับว่ามันถูกซ่อนเร้นไว้จากสายตาของคนที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ ประตูห้องนั้นปิดสนิทแต่เมื่อเต้ยยื่นมือไปแตะประตูมันกลับเปิดออกอย่างง่ายดายภายในห้องนั้นมีเพียงแสงสลัวจากหน้าต่างบานหนึ่งที่ถูกบังด้วยผ้าม่านเก่าๆฝุ่นก่อหนาจนแทบจะมองไม่เห็นอะไรแต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของเต้ยคือโต๊ะเครื่องแป้งเก่าที่ตั้งอยู่มุมห้องบนโต๊ะมีลิ้นชักที่ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจสนิมเขรอะ เต้ยไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงรู้สึกว่าต้องเปิดลิ้นชักนั้นเขาค่อยๆใช้แรงดึงกุญแจออกและเมื่อเขาดึงกุญแจออกมาได้ลิ้นชักก็เปิดออกเองอย่างช้าๆภายในลิ้นชักมีเพียงกล่องเล็กๆที่ทำจากไม้เนื้อแข็งเต้ยเปิดกล่องนั้นและพบกับแหวนวงเล็กที่เขาเห็นในภาพหลอนก่อนหน้านี้ แหวนวงนั้นเปล่งประกายเล็กน้อยแม้ในความมืดความรู้สึกเย็นเยือกที่เขาเคยรู้สึกเมื่อถูกมือของเด็กผู้หญิงคนนั้นจับไว้อีกครั้งทำให้เขารู้ว่าแหวนนอนี้คือกุญแจสำคัญที่เชื่อมโยงกับความอาฆาตของวิญญาณในบ้านหลังนี้ เต้ยหยิบแหวนขึ้นมาอย่างระมัดระวังเมื่อเขาสัมผัสแหวนความทรงจำบางอย่างของคนที่เคยเป็นเจ้าของแหวนนี้พลันหลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขามันเป็นภาพของหญิงสาวที่ดูคล้ายกับเด็กผู้หญิงคนนั้นแต่เป็นผู้ใหญ่กว่าเธอสวมชุดแบบโบราณกำลังถูกใครบางคนบังคับให้สวมแหวนวงนี้บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความเจ็บปวด เสียงหัวเราะที่เย้ยหยันและเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานดังก้องอยู่ในหัวของเต้ยความทรงจำของหญิงสาวผู้เคราะห์ร้ายทำให้เขาเข้าใจได้ว่าแหวนวงนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องประดับธรรมดาแต่มันเป็นสิ่งที่กักขังวิญญาณของเธอไว้ที่นี่วิญญาณที่ยังคงสิงสู่ในบ้านหลังนี้เพื่อรอคอยการแก้แค้นหรือการปลดปล่อย เต้ยรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้นเขาต้องหาวิธีที่จะปลดปล่อยพวกเขาให้ไปสู่สุคติแต่เขายังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรความกลัวและความสับสนครอบงำจิตใจของเขา ขณะที่เขากำลังคิดหาวิธีทันใดนั้นเงาดำที่เคยปรากฏตัวก่อนหน้านี้ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันเข้มข้นและเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเงาดำนั้นล้อมรอบเต้ยและเริ่มเข้ามาใกล้ทีละนิดเสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะที่แฝงด้วยความทุกข์ทรมานดังก้องอยู่ในหัวของเต้ย คืนแหวนของข้าเสียงที่แหบพร่าของเงาดำดังขึ้นพร้อมกับลมหายใจที่หนาวเยือกจนเต้ยรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจ เต้ยยื่นแหวนออกไปข้างหน้าและทันใดนั้นเงาดำก็พุ่งเข้ามาหาแหวนแสงสีแดงเข้ม จากอัญมณีแหวนส่องสางและส่องประกายไปรอบๆเงาดำดูเหมือนจะถูกดึงดูดเข้าไปในแสงนั้นเสียงกรีดร้องดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท เต้ยหายใจทีๆและรู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มลดลงเขามองไปรอบๆและพบว่าทุกอย่างรอบตัวดูสงบลงเงาดำที่เคยล้อมรอบเขาหายไปหมดเหลือเพียงแหวนวงเล็กในมือของเขาที่ส่องประกายเล็กน้อยในความมืด แต่อย่างไรก็ตามเต้ยรู้ดีว่าทุกอย่างยังไม่จบวิญญาณของหญิงสาวและครอบครัวของเธอยังคงถูกกักขังอยู่ในบ้านหลังนี้เขาต้องหาวิธีที่จะปลดปล่อยพวกเขาให้ไปสู่สุคติแต่เขาจะทำอย่างไร ตอนนี้เต้ยมีเพียงแค่แหวนวงนั้นเป็นเบาะแสเดียวและเขารู้ว่าต้องค้นหาเบาะแสเพิ่มเติมเพื่อนำไปสู่ทางออกของปริศนานี้ก่อนที่เขาจะกลายเป็นเหยื่อของความอาฆาตในบ้านหลังนี้ไปอีกคน หลังจากที่เงาดำหายไปจากห้องเต้ยรู้สึกถึงความเงียบที่เข้ามาปกคลุมมันเป็นความเงียบที่อึดอัดและหนักอึ้งเต้ยมองแหวนในมือของเขาอย่างลังเลใจหนึ่งเขารู้สึกโล่งใจที่เงาดำนั้นหายไปแต่ในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าปริศนาแห่งแหวนยังไม่ได้รับการคลี่คลาย ความหวังเดียวของเขาคือสมุดบันทึกเก่าเล่มนั้นเต้ยเดินกลับไปยังห้องที่เขาพบสมุดบันทึกเมื่อครู่เขาพลิกเปิดหน้าต่อไปหวังว่าจะพบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแหวนและวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ ข้อความในหน้าถัดไปของสมุดบันทึกบรรยายถึงความสิ้นหวังของครอบครัวเจ้าของบ้านพวกเขาถูกเงาดำหลอกหลอนทุกคืนเสียงร้องไห้และเสียงกระซิบที่มาจากเงามืดทำให้พอวกเขาแทบจะไม่ได้นอนพวกเขาเชื่อว่าเงาดำนั้นคือลูกสาวที่ตายไปของพวกเขาซึ่งกลับมาพร้อมกับความอาฆาตแค้นเพราะถูกฆาตกรรมอย่างทารุณ เราไม่สามารถหลบหนีไปจากความอาฆาตนี้ได้ข้อความในสมุดบันทึกบอกไว้แหวนนี้มันคือสิ่งที่กักขังเธอไว้ที่นี่เราต้องหาวิธีที่จะปลดปล่อยเธอจากบ่วงกรรมนี้หากทำไม่ได้พวกเราจะไม่มีวันได้พบความสงบสุข เต้ยเข้าใจแล้วว่าแหวนวงนี้คือสัญลักษณ์ของบ่วงกรรมที่ผูกพันวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้เธอถูกบังคับให้สวมแหวนนี้ในขณะที่เธอยังมีชีวิตอยู่และเมื่อเธอถูกฆ่าแหวนนี้ก็กลายเป็นเครื่องกักขังวิญญาณของเธอไว้ในบ้านหลังนี้ ขณะที่เต้ยกำลังพิจารณาวิธีการที่จะปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องครัวเสียงที่ฟังดูเหมือนเสียงคนกำลังจะเตรียมอาหารหรืออาจจะเป็นแค่เสียงของหม้อและกระทะที่ถูกเคลื่อนย้ายโดยลมแต่ในบ้านที่ถูกทอดทิ้งนี้มันย่อมไม่ใช่เรื่องปกติเต้ยรู้สึกหนาวเยือกที่สันหลังเมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ห้องครัวเสียงนั้นดังชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เขาก้าวไปข้างหน้า เมื่อเต้ยก้าวเข้าไปในห้องครัวเขาเห็นเงาร่างของหญิงชราคนหนึ่งกำลังหันหลังให้เขาร่างนั้นกำลังยืนอยู่หน้าเตาเหมือนกำลังทำอาหารอยู่แต่ไม่มีไฟที่เตาและไม่มีอะไรในกระทะที่เธอกำลังคนอยู่ หญิงชราคนนั้นหยุดการกระทำของเธอทันทีที่เต้ยเข้ามาใกล้เธอค่อยๆหันหน้ามาหาเต้ยใบหน้าของเธอซีดเซียวและเต็มไปด้วยรอยย่นเธอมองเต้ยด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวดที่ยากจะบรรยาย เจ้ามาที่นี่เพื่อตามหาความจริงใช่ไหมหญิงชราเอ่ยขึ้นด้วยเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เต้ยพยักหน้าเขารู้ว่าวิญญาณของหญิงชราคนนี้ต้องการบอกอะไรบางอย่างแก่เขา ข้าคือแม่ของเธอหญิงชรากล่าวต่อข้าพยายามช่วยเหลือลูกสาวของข้าแต่ข้าไม่สามารถทำได้ตอนนี้ลูกสาวของข้าเป็นวิญญาณที่ยังไม่ไปสู่สุคติ เพราะเธอยังมีความอาฆาตอยู่ในใจข้าพยายามทุกทางที่จะปลดปล่อยเธอแต่ข้าไม่สามารถทำได้เพียงลำพัง น้ำตาคลอเบ้าตาของหญิงชราขณะที่เธอพูดเจ้าต้องช่วยข้าต้องช่วยลูกสาวของข้าให้ไปสู่สุคติข้ารู้ว่าเจ้าไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แต่ขอให้เจ้าช่วยเหลือเธอเถอะ เต้ยรู้สึกถึงความเศร้าและความสิ้นหวังที่แฝงอยู่ในคำพูดของหญิงชราเขาไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้หรือไม่แต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องลองเขาไม่สามารถปล่อยให้วิญญาณเหล่านี้ ต้องทุกข์ทรมานต่อไป ข้าจะช่วยเท่าที่ข้าทำได้เต้ยตอบอย่างมั่นใจ หญิงชรายิ้มบางๆให้เต้ยก่อนที่จะหายตัวไปอย่างช้าๆเหลือเพียงความเงียบงันและความรู้สึกหนักอึ้งในหัวใจของเต้ย เขารู้ว่าตอนนี้เขามีภารกิจที่สำคัญอยู่ในมือเขาต้องหาวิธีที่จะปลดปล่อยวิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นจากบ่วงกรรมที่กักขังเธอไว้แต่เขายังไม่แน่ใจว่าจะต้องทำอย่างไร เต้ยเริ่มเดินสำรวจบ้านอีกครั้งคราวนี้เขามีแผนในใจว่าอาจต้องหาของบางอย่างที่จะช่วยปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้นเขาเปิดประตูห้องต่างๆสำรวจทุกมุมของบ้านแต่ไม่พบอะไรที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับแหวนหรือวิญญาณในบ้านนี้ ขณะที่เต้ยกำลังพิจารณาถึงทางออกที่เป็นไปได้เขาได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นจากห้องชั้นบนเสียงนั้นเหมือนเสียงของเด็กผู้หญิงที่กำลังร้องเพลงมันเป็นเสียงที่แฝงด้วยความเศร้าและความเหงาเต้ยรู้ทันทีว่านั่นคือเสียงของเด็กผู้หญิงที่ถูกกักขังในบ้านหลังนี้ เขารวบรวมความกล้าแล้วเดินขึ้นบันไดไปยังห้องชั้นบนเสียงเพลงค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาเข้าใกล้เมื่อเต้ยไปถึงหน้าประตูห้องเขาหยุดและตั้งสติอีกครั้งก่อนจะเปิดประตูเข้าไป ภายในห้องนั้นเป็นห้องนอนของเด็กผู้หญิงมีของเล่นและตุ๊กตาวางกระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องที่มุมห้องเขาเห็นเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่เธอกำลังหันหลังให้เขาและยังคงร้องเพลงเบาๆ เต้ยรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่ความกลัวทำให้เสียงของเขาติดอยู่ในคอ เด็กผู้หญิงค่อยๆหันหน้ามาหาเต้ยใบหน้าของเธอสวยงามแต่ในตากลับเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธที่สะสมมานาน พวกเขาทำให้ข้าต้องอยู่ที่นี่เด็กผู้หญิงเอ่ยด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ข้าต้องการความยุติธรรมข้าต้องการสิ่งที่ข้าสมควรได้รับ เต้ยรู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเธอเขาต้องหาวิธีที่จะปลดปล่อยเธอจากความทุกข์ทรมานนี้แต่การทำเช่นนั้นอาจหมายถึงการต้องเผชิญกับความจริงที่น่ากลัวและความอาฆาตที่เกินจะรับมือ ทุกอย่างยังคงไม่แน่นอนแต่สิ่งที่เต้ยรู้แน่คือเขาไม่สามารถหันหลังกลับได้อีกแล้ว เต้ยมองตรงเข้าไปในดวงตาของเด็กผู้หญิงคนนั้นมันเป็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้นเขารู้สึกถึงน้ำหนักของความอาฆาตที่เธอแบกไว้มันมากเกินกว่าที่เด็กคนหนึ่งจะรับไหว ข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไร เต้ยถามด้วยเสียงที่สั่นเครือ เด็กผู้หญิงค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่กล่องไม้เก่าๆที่วางอยู่ตรงมุมห้องมันถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นเต้ยเดินไปที่กล่องและค่อยๆเปิดมันออกด้วยหัวใจที่เต้นรัว ภายในกล่องนั้นมีสมุดบันทึกอีกเล่มหนึ่งที่มีหน้าปกเป็นหนังเก่าคร่ำคร่าดูเหมือน จะเป็นของเด็กผู้หญิงคนนั้น เต้ยหยิบมันขึ้นมาและเริ่มเปิดดูทีละหน้า ในสมุดบันทึกนั้นบรรยายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้เธอถูกพ่อของเธอข่มขู่และทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมทุกครั้งที่เธอพยายามหนีหรือขอความช่วยเหลือเธอกลับถูกทำร้ายมากขึ้นจนเธอไม่สามารถทนได้อีกต่อไป วันหนึ่งข้าไม่สามารถทนได้อีกต่อไปแล้วข้าพยายามหนีไป แต่พ่อก็จับข้ากลับมาและทำร้ายข้าอย่างหนักเด็กผู้หญิงเริ่มเล่าเรื่องราวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความขมขื่นข้าถูกขังอยู่ในห้องนี้และไม่เคยออกไปอีกข้าตายอยู่ที่นี่และพวกเขาก็ฝังข้าไว้ที่นี่เต้ยรู้สึกหนาวเยือกเมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าอยากให้ข้าทำอะไรเขาถามต่อข้าต้องการให้เจ้าขุดศพของข้าขึ้นมาข้าต้องการที่จะได้การปลดปล่อยเด็กผู้หญิงตอบข้าถูกฝังอยู่ใต้พื้นห้องนี้ข้าจะไม่ไปสู่สุคติจนกว่าข้าจะได้รับการปลดปล่อยจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานนี้เต้ยรู้ว่าเขาต้องทำตามที่เธอขอแม้ว่ามันจะทำให้เขารู้สึกกลัวและไม่สบายใจแต่เขารู้ว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้วิญญาณของเธอได้พบกับความสงบสุขเต้ยเริ่มค้นหาอุปกรณ์ที่จะใช้ขุดพื้นห้องเขาเดินลงไปที่ห้องใต้ดินของบ้านหวังว่าจะพบเครื่องมือบางอย่างที่สามารถใช้ได้ในห้องใต้ดินนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับเต้ยพยายามกลั้นใจเดินไปยังมุมหนึ่งของห้องและพบกับพลั่วเก่าๆที่ถูกเก็บไว้เขาหยิบพลั่วขึ้นมาและเดินกลับขึ้นไปยังห้องของเด็กผู้หญิงคนนั้นเต้ยเริ่มขุดพื้นห้องตรงจุดที่เด็กผู้หญิงบอกด้วยหัวใจที่เต้นแรงทุกครั้งที่พลั่วตักดินขึ้นมาเต้ยรู้สึกว่ามันยิ่งใกล้ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากขุดลงไปลึกพอสมควรพลั่วก็ไปกระทบกับสิ่งที่แข็งบางอย่างเต้ยค่อยๆขุดดินรอบๆและพบกับโครงกระดูกที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นห้องมันคือร่างของเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ถูกฝังไว้ด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้นข้าพบเจ้าแล้วเต้ยพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือเด็กผู้หญิงค่อยๆปรากฏตัวขึ้นข้างๆเต้ยเธอมองไปที่ร่างของตัวเองด้วยความเศร้าและความโล่งใจที่ถูกปลดปล่อยจากความทรมานอันยาวนานขอบใจนะขอบใจที่เจ้าช่วยข้าเด็กผู้หญิงพูดก่อนที่จะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศความรู้สึกเยือกเย็นที่เคยแผ่ซ่านอยู่ในห้องนี้ก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกันทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความรู้สึกโล่งงอกที่ยากจะบรรยายเต้ยรู้ว่าหน้าที่ของเขาเสร็จสิ้นแล้ววิญญาณของเด็กผู้หญิงคนนั้นได้พบกับความสงบสุขและได้ปลดปล่อยจากบ่วงกรรมที่ผูกพันเธอไว้ที่นี่แต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าความลับของบ้านหลังนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีเงาของอดีตที่ยังคงซ่อนอยู่ในมุมมืดรอวันที่จะถูกเปิดเผย